Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งใน Excel Shot นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนการเล่น Format Date ให้นะครับอ่ะสมมุตินะครับวันนี้พี่จะพิมพ์วันที่เข้าไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับอันนี้คือรูปแบบธรรมดาของ Format วันที่นะครับทีนี้พี่อยากจะลองเปลี่ยนนะครับ Format นี้ให้มันมีคำว่าวันจันทร์วันอังคารอยู่ด้านหน้านะครับเราก็ทำการคลิกขวานะครับแล้วมาที่ Format Cell นะครับมันจะโชว์ Pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูกันชัดๆตรงนี้นะครับสังเกตตรง Sample นะครับจะเหมือนกับที่โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับดังนั้นหากพี่อยากจะเปลี่ยน format ของมันนะครับให้มาที่ Custom นะครับเสร็จแล้ววันที่ตรงนี้นะครับหากเราอยากจะให้มันมีวันจันทร์อังคารอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็พิมพ์ตัว D เข้าไปนะครับการพิมพ์ตัว D เข้าไปสามตัวนะครับคือเป็นวันจันทร์แบบย่อแบบนี้นะครับแต่หากเราพิมพ์เข้าไปสี่ตัวนะครับจะเป็นวัน จันทร์แบบเต็มนะครับอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวส่วนเดือนนะครับมันจะเป็น ยี่สิบหกทับเจ็ดทับสองหนึ่ง นะครับเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเดทนะครับแล้วก็ให้มันโชว์เป็นเดือนนะครับที่เป็นภาษาไทยอ่ะสมมติเป็นตัวย่อก่อนละกันนะครับเนี่ยพอการพิมพ์ M สามตัวเข้าไปนะครับไอ้เจ้าเดือนกรกฎาเห็นไหมครับจะกลายเป็นตัวย่อแต่ถ้าเกิดเราพิมพ์เข้าไปสี่ตัวนะครับตัว M สี่ตัวมันก็จะกลายเป็นเดือนแบบเต็มแบบนี้เลยนะครับส่วนปีคศนะครับหากเราอยากจะเปลี่ยนให้เหลือแค่สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ลบออกนะครับให้เหลือแค่ไว้แค่สองตัวเห็นไหมครับเสร็จแล้วกดโอเค นะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ format ก็จะเป็นจันทร์ยี่สิบหกกรกฎาคมสองหนึ่งนะครับทีนี้หากเราอยากจะเพิ่มนะครับคำว่าวันจันทร์ที่เข้าไปนะครับอ่าเราก็พิมพ์ตรงนี้นะครับด้านหน้าด้านหน้าจันทร์นะครับเราใส่ฟันหนูนะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่าวัน นะครับเสร็จแล้วก็ฟันหนูปิดนะครับ format จะโชว์เป็นวันจันทร์ยี่สิบหกกรกฎาคมเห็นไหมครับแล้วเราอยากจะให้มีคำว่าที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับเราใส่ฟันหนูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วพิมพ์คำว่าที่เข้าไปนะครับเสร็จแล้วใส่ฟันหนูปิดเห็นไหมครับมันจะโชว์เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองหนึ่งนะครับเสร็จแล้วกดโอเคนะครับสังเกตนะครับในตัว Formula Bar นะครับจะโชว์ ยี่สิบหกทับเจ็ดทับสองหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ Display นะครับจะโชว์เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับดังนั้นเราสามารถบวกได้นะครับเนื่องจากว่า Format มันเป็นวันที่นะครับบวกหนึ่งแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะโชว์เป็นวันอังคารยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแบบนี้ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ก็น้องๆลองไปเล่นดูนะครับสำหรับการเปลี่ยน Format ของวันที่นะครับคลิกขวามาที่ Format นะครับแล้วก็มาเล่นตรงนี้ครับเราจะเปลี่ยนเป็น y สามตัวเป็น y สี่ตัวก็ได้นะครับเปลี่ยนวันที่เป็นแบบเปลี่ยนวันจันทร์เป็นแบบย่อนะครับเปลี่ยนเดือนเป็นแบบย่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับก็ได้เป็นวันจอนะครับที่หกกรกฎาคมสองหนึ่งนะครับหากน้องๆชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของเรานะครับเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ